ครับ พอเราทำการแก้ไขนะครับ หรือว่า modify โปรแกรมจากโปรแกรมในเลคเชอร์ที่ 12 นะครับ ก็คือตัวอย่างที่เราได้ทำให้ดูตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เราก็จะลองรันนะครับ เราขออนุญาตเรา compile ก่อนนะครับ Compile เสร็จนะครับ ไม่มี error อะไรนะครับ เราก็จะลองทดลองใส่ number of student 2 นะครับ enter ID of student 1 นะครับ 1111 นะครับ enter mark สมมติได้ 80 enter mark of calculus calculus ได้สัก 60 enter mark of 10 physics of student 1 ได้ 75 นะครับ enter ID of student 2 นะครับ ผมใส่ 2222 นะครับ enter mark of computer programming of student 2 นะครับ ได้สัก53 นะครับ enter calculus of student 2 นะครับ ได้สัก 70 enter physics of student 2 นะครับ ได้ 60 นะครับ grade of computer programming is D นะครับ student ID 222 เนี่ยนะครับ จริงๆ จะต้องเป็น 111 นะครับ ตรงนี้ก็คือ D B C นะครับ อันนี้ก็เป็น D B C เกิดอะไรขึ้นครับ แสดงว่าตัวที่ใช้โชว์เนี่ยนะครับ ยังมีบั๊กอยู่นะครับ บั๊กคืออะไรครับตรงนี้ ของอันที่2นี่ถูกแล้วนะครับ ของอันที่2ถูกแล้วของอันที่2ถูก แต่ของอันที่1หายไปนะครับ ของอันที่1หายไปเกิดอะไรขึ้นนะครับ มีแต่ student ID 22 แล้วก็กลับไปดูที่ตัวโปรแกรมเรานะครับ ตัวที่ใช้โชว์ค่านะครับ ตัวที่ใช้โชว์ค่านะครับ มันไม่วิ่งค่าให้เรานะครับ มันไม่วิ่งนะครับ มันโชว์แต่ค่าอันที่2ไปเลยนะครับ ดังนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ แสดงว่ามันมีปัญหาที่ตัวโปรแกรมเรานะครับ แล้วก็มาแก้ปัญหานะครับ ในการแสดงค่าใช่ไหมครับ print student ID นะครับ %d นะครับ PTR ชี้ไปที่ ID นะครับ PTR ชี้ไปที่ ID นะครับ แล้วก็ Grade of Computer Programming นะครับ โยนนะครับ PTR เข้าไปนะครับ PTR mark ซึ่งตรงนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นแน่นอนนะครับ เราไม่ใช้ เกิดอะไรขึ้นครับตัวนี้ PTR ไม่วิ่งนะครับ ตรงนี้ PTR ไม่วิ่ง เนื่องจากว่ามันไม่มีการบวกค่าเข้าไปนั่นเองนะครับ มันไม่มีการบวกค่าเข้าไปนะครับ มันก็เลยทำให้ค่ามันไม่วิ่งนะครับ ค่ามันไม่วิ่ง ฉะนั้นการที่ทำจะให้มันวิ่งนะครับ เราจะต้องมีการทำอะไรครับตรงนี้ PTR นะครับบวกบวกนะครับ PTR บวกบวกเข้าไปนะครับพอใส่ PTR บวกบวกเนี่ยนะครับ เราต้องมา reset PTR อีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อที่จะ reset ค่า PTR นะครับ อีกรอบหนึ่งก็คือ PTR อยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับ PTR เท่ากับ S นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นการรีเซ็ตแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น PTR บวกบวกเช่นกันนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้ n ในการวิ่งนะครับ เพียงแต่ว่า n ตัวนี้ใช้ในการเพิ่มค่าลดค่าของ loop นะครับ ดังนั้นเราจะใช้การวิ่งของ pointer แทนนั่นเองนะครับเรากด save นะครับกดตัวทีครับ กด compile กด run นะครับ enter student 1สองคนแล้วกันนะครับ enter ID of student 1นะครับ 1 1 1 1 enter mark computer programming นะครับ ใส่ 50 60 70แล้วกันนะครับ enter ID of student 2นะครับ 2 2 2 2 enter mark of computer programming นะครับ 80 40 70 นะครับ student แรกได้ D Computer Programming ได้ D ถูกนะครับ Grade of Calculus The grade of Calculus is C นะครับ เนื่องจากได้ 60 ได้ C แล้วก็ Physics ได้ B นะครับส่วนคนที่2เนี่ยนะครับ Computer Programming เขาได้ 80 เขาก็เลยได้ A นะครับ ส่วน Calculus ได้ 40 ก็เลยได้ F นะครับ Grade of Physics ได้ B ไปนะครับ แล้วก็ทำงานได้เหมือนกันกับที่กรณีที่ไม่ใช้ pointer นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการใช้ pointer นะครับ ถัดมาเรามาดูต่อในส่วนสไลด์ของเรานะครับ แบบฝึกหัดจงเขียนโปรแกรมรับค่าจำนวนเต็มมา 2 ค่านะครับ เช่น a เท่ากับ 3 b เท่ากับ 6 จากนั้นให้สร้างฟังก์ชันแบบมีการรับค่าแต่ไม่คืนค่ากลับนะครับ มีการรับค่าเข้าไป จากนั้นโปรแกรมจะทำหน้าที่สลับค่ากันโดยถาวร โดยให้ a เท่ากับ 6 b เท่ากับ 3 นะครับ โปรแกรมรับค่าจำนวนเต็มมา 2จำนวน เช่น a เท่ากับ 3 b เท่ากับ6นะครับ สร้างฟังก์ชันขึ้นมาเปลี่ยนนะครับ โดยการสลับโดยถาวรนะครับ ก็คือ a เนี่ยนะครับ มีค่าเริ่มต้นที่ 3 หรือว่ารับค่าเข้ามา 3 b เท่ากับ6เนี่ยนะครับ พอเข้าไปในฟังก์ชันในการ swap นะครับ a จะกลายเป็น 6 b จะกลายเป็น 3 แทนนะครับเรามาดูว่าโปรแกรมนี้เขียนได้อย่างไรนะครับนะครับผมขออนุญาตจัดระเบียบของผมก่อนนะครับขออนุญาตกลับไปที่ตัว ไดซี dev c นะครับ ขออนุญาตเซฟเป็น swap โดยใช้ pointer นะครับ แล้วก็สร้างโปรแกรมขึ้นมาก่อน เราต้องประกาศตัวแปรขึ้นมานะครับ ตัวแปรที่มีการรับค่าแต่ไม่เกินค่าเราอาจจะใช้ void swap มีการรับค่าใช่ไหมครับ มีการรับค่าเข้ามาเราต้อง เนื่องจากมันมีครับรับค่า2ค่า ดังนั้นเราต้องประกาศตัวแปร pointer ขึ้นมานะครับ ก็คือ เป็นจำนวนเต็มนะครับ int แล้วก็ int โทษทีครับ int แล้วก็ pointer a นะครับ แล้วก็ int pointer b นะครับ รับมา2ค่า อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชัน prototype นะครับนั้นเราก็ไปสร้างฟังก์ชัน main int main นะครับ int main ได้ฟังก์ชัน main มาเสร็จ ในตัว main ไม่มีอะไรครับ ก็คือประกาศตัวแปรธรรมดานะครับ ก็คือเป็น int a b นะครับ ก็รับค่าธรรมดา แล้วก็ใช้คำสั่ง printf ให้ user นะครับ enter a enter number enter to number นะครับ enter number a เท่ากับนะครับ ก็คำสั่งง่ายๆนะครับ scanf นะครับ %d นะครับ comma and a ก็คือไปเก็บไว้ในตัวแปร a ก่อนนะครับนี่ยังไม่ได้ swap นะครับ ตอนนี้ไปเก็บในตัวแปร a ก่อนนะครับ ผมขออนุญาตก๊อปมาก็คือ enter ตัวแปร b แล้วก็ and b นะครับ จากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง printf นะครับ Value of a and b นะครับ before swap before swap Before swap นะครับ a เท่ากับ %d นะครับ แล้วก็ b เท่ากับ %d เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เราใส่ double quote นะครับ จากนั้นเราก็เอาตัวแปร a กับ b มาโชว์นะครับ a กับ b อันนี้ขึ้นบรรทัดใหม่ให้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ดูกันคนละบรรทัดนะครับ จากนั้นเราก็เรียกฟังก์ชัน swap แต่ฟังก์ชัน swap เรายังไม่มีแล้วก็ไปเขียนก่อนครับ มันต้องโยนเข้าไปอะไรครับ and a นะครับ แล้วก็ and b เนื่องจากมันเป็นการไปชี้ที่ตัวแปร ab ในฟังก์ชันย่อยนั่นเองนะครับ เราก็จะใช้ตัวฟังก์ชัน prototype เนี่ยหัวของมันไปเขียนนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรครับ semicolon ปิดท้ายนะครับ ตัวนี้โอ้โทษทีครับในฟังก์ชัน swap เนี่ยนะครับ เราก็ประกาศตัวแปร temp ขึ้นมาก่อน int temp เพื่อที่จะมาค่าชั่วคราวระหว่างที่ swap นะครับ จากนั้น <coughs> เราก็โทษทีตรงนี้ value in main function นะครับ before swap in main นะครับ in main function ก็ขออนุญาตก๊อปมานะครับขออนุญาตก๊อปตรงนี้มาเนื่องจากเราจะต้องเอาตัวนี้มาแสดงนะครับ before swap นะครับ <coughs> value before swap นะครับ จริงๆตรงนี้เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามีอยู่ข้างบนอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะขออนุญาตให้ temp นะครับ ชี้ไป <coughs> ใช้ตัวแปรโดยอ้อมนะครับก็คือนะครับ ให้ค่า a ที่รับเข้ามาเนี่ยนะครับ ไปเก็บไว้ในตัวแปร temp ก่อนนะครับ จากนั้นก็ใช้การ indirect ก็คือให้ตัวแปรให้ที่ pointer a ชี้อยู่นะครับ เก็บค่าอะไรอยู่นะครับ โดยเอาค่าที่ pointer b ชี้นะครับ ไปเก็บไว้ในตัวแปรนะครับที่ pointer a ชี้อยู่นะครับ อาจจะดูงงนิดนึงนะครับ ต้องทำความเข้าใจนะตรงนี้นะครับ ก็คือค่าที่ b ชี้อยู่นะครับ b ชี้อะไรครับ b ตรงนี้ก็คือชี้ค่า b อยู่นะครับ รับค่าอะไรเข้ามาเอาไปเก็บไว้ในที่ตัวแปร pointer a ชี้อยู่นะครับ ก็คือ a นั่นเองนะครับ แต่จะเป็นการ swap ถาวรนะครับ a ตรงนี้จากที่เคยรับค่าอะไรเข้ามาก็แล้วแต่นะครับ มันจะถูกค่า b เข้าไปแทนที่นะครับ b เคยเก็บค่าอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะครับ มันจะถูกค่า a เข้าไปแทนที่โดยถาวรนะครับ จากนั้นเราก็ print a กับ b ออกมานะครับ โดยการใช้ pointer นะครับ indirect operator นะครับ Value of A and B after swap นะครับ In sub function นะครับ ก็คืออยู่ในฟังก์ชันเนี่ยนะครับ มันเป็นค่าอะไรนะครับใน sub function นะครับ แล้วก็มันเป็นค่าอะไรนะครับใน main function นะครับ แล้วก็จะเอาตรงนี้มาแสดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นค่า in main นะครับ after swap in main function นะครับ แล้วก็จบการทำงานนะครับ ตรงนี้เราก็อาจจะใส่ return 0สักหน่อยนะครับ แล้วเราก็กด save นะครับ กด save กด compile นะครับ ติดปัญหาที่ตัวนี้เกิดอะไรขึ้นครับ printf เอ้านะครับ printf ไม่มี double quote ตกมาตายเสียแล้ว เหมือนกันนะครับ ข้างล่างก็ต้องมี double quote ฟันหนูนั่นแหละนะครับ เนี่ยเรียกแค่สวยรู้เลย double quote โอเคนะครับ เราก็กด save นะครับ กด compile ว้าว error เพียบเลยนะครับ อันนี้อ๋อว้าว อันนี้ต้องเป็นธรรมดานะครับ เพราะว่า in main function เราต้องเอาค่า a b มาโชว์นะครับ เราไม่ได้ประกาศตัวแปร pointer ในฟังก์ชัน main นะครับมันก็เลยฟ้อง error ขึ้นมานะครับ อันนี้ไม่มี error แล้วนะครับ แล้วก็ลอง run ใส่ enter number a นะครับ a เท่ากับ 5 enter number b เท่ากับ 9 นะครับ value of a and b before swap นะครับ in main function a เท่ากับ 5 b เท่ากับ 9 นะครับ value of a and b after swap in sub function a เท่ากับ 9 b เท่ากับ 9 นะครับ a เท่ากับ 9 b แสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนนะครับข้างใน temp เท่ากับ a a เท่ากับ 9 นะครับ แล้ว a เท่ากับ 9ล่ะนะครับ แล้วก็ b เท่ากับ 10 นะครับ ผมลืมตัวแปรอันนี้ไปนะครับโทษโพยมาอย่างดีนะครับ ขาดอะไรครับตรงนี้มาใส่เปลี่ยนค่า a แต่ไม่ยอมเปลี่ยนค่า b นะครับ b นะครับจะต้องเท่ากับ a ก็คือเท่ากับอะไรครับตัวแปร temp นั่นเองครับตรงนี้ลืมตกม้าตายอยู่แล้วนะครับ ก็ compile ก็ run นะครับ A เท่ากับ 5 B เท่ากับ 9 นะครับ Value of A and B before swap in main function A เท่ากับ 5 B เท่ากับ 9 นะครับ Value of A and B after swap in sub function นะครับ ก็คือในฟังก์ชันย่อยเนี่ยนะครับ A เท่ากับ 9 B เท่ากับ 5 นะครับ Value of A and B after swap in main function A เท่ากับ 9 B เท่ากับ 5 แสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงโดยถาวรนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเฉพาะในฟังก์ชันย่อยเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือก็จะเป็นข้อแตกต่างในการใช้ pointer กับไม่ใช้ pointer ถ้าไม่ใช้ pointer นะครับ ตรงใน main function เนี่ยนะครับ a ก็ยังเป็น9ขอโทษทีครับ a จะเป็น 5 เหมือนเดิม b จะเป็น 9 นะครับ ซึ่งเหมือนเดิมเป็นค่าเริ่มต้นของมันนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราใช้ pointer ในการชี้นะครับ แล้วก็ในการเปลี่ยนแปลงค่าเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงโดยถาวรนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งาน pointer นะครับ ก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถส่งคำถามเข้ามาในไลน์ได้นะครับ ผมก็จะทยอยตอบไปนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ